อะไรอ่ะขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆอะไร ถ่ายข้างหน้าอะไรก็ได้ให้มันเห็นลูกอะพฤติกรรมลูกอะ ฮะ ทำอะไรจะทำอะไร ขึ้นมาดีๆมานี่ก่อน
อะไรฮะ
ทำอะไรมานี่ดีๆดีๆขึ้นมาดีๆขึ้นมาบนนี้ขึ้นเป็นไหม ขึ้นเป็นไหมบนนี้เดี๋ยวก่อนโอ๊ยนี่มานั่งข้างๆแม่ พาเพลินขึ้นโต๊ะตรงนี้ไม่เป็นค่ะ ฮะ กระโดดขึ้นรถก็กระโดดได้นี่นา ฮะกระโดดขึ้นรถกระโดดได้อะทำไมกระโดดขึ้นโต๊ะไม่ได้มา มาขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆ จะคาบมืออย่างเดียวคาบไปไหนอะ รู้แล้วมันอยู่แค่นี้ไม่ต้องคาบไปเดี๋ยวก่อนนี่ไปกินอะไรมาเนี่ยนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงสวัสดีค่ะน่ารักน่ารักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดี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 อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกโอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อืม พอยังพอยัง อร่อยอ่ะแม่ชิมคำหนึ่งนะ อืม พอก่อนพอก่อนเข้าใจโอ้ยหกเนี่ยอืม พอยังพอยังพอไหมไม่พอหรอกินยันกระดาษเลยไม่ได้ ไม่รู้แล้วบอแบ๊บอแบ๊ บอแบ๊ไม่พอหรอ ไม่พอหรอ มารักก่อนรักได้ไหมขึ้นมารักได้ไหม ไปหาป้าเอาไปหาป้า รักได้เปล่ามารักได้เปล่า
รักแม่ก่อนไปเร็วรักแม่ก่อน
รักแม่ก่อน
อุ้ย
เอา มารักแม่ก่อน ขึ้นมาขึ้นมารักแม่ก่อนขึ้นได้ไหม ทำร้ายร่างกายอย่างเดียว เอาไปไหนคาบมือให้หยิบ พอแล้วเหม็นอะไรไหม
ปิดแก๊สยังไง
ปิดแล้วค่ะนั่งลง โอ้ย โอ้ย เอาเหรอเอาเหรอบอกก่อนห้อง ห้องก่อนห้อง บอกแม่ก่อนเอาไหมห้อง ห้อง เอาค่ะ เอาค่ะก่อนเอาไหมเดี๋ยวก่อนเอาค่ะก่อน เอาค่ะก่อนเร็วๆเอาไหมหยุดหยุดรอรอเอาไหม จะทำได้ไหมแบบแบบแพนด้าเนี่ย เอาไหม เอาไหม เอาไหมบอกก่อนเดี๋ยวห้องก่อนห้องก่อน ห้องก่อน นี่ห่างได้อ่ะหมดแล้วค่ะพอ ไปสุดท้ายแล้วนะห้ามมากวนแล้วนะไป บอแบจบ พาเขาไปส่งของให้แม่ก่อน แมสแมสใส่แมสยัง อ๋อแมสอยู่ในกระเป๋า อ่ะ เออไม่ต้องกับพาเพลิน ไม่ได้เปิดตู้เย็นไม่ได้เปิดตู้เย็นมา พาเขาจะไปส่งของพาเพลินไปอยู่ตรงนู้นก่อนโอเคนะ ไปปาไปอยู่ตรงนู้นก่อน ไปเลยไปเลยไปเลย พาเพลินหยุด เดี๋ยวจะอดนะขนมอ่ะเดี๋ยวจะอดนะขนมเดี๋ยวนี้นะฟ้องพี่ๆเลย ไม่นั่งนิ่งๆให้เช็ดตัวพอมาถึงกระโดดขึ้นบนที่นอนเลยไม่หือไม่อือจะให้เช็ดบนที่นอนมันไม่ใช่ ดื้อพาเพลินดื้อนะคะดื้อ ไปวัดไหม ไปหาหลวงพี่ไหม โอ้โห เดี๋ยวเหอะถ้าเป็นแบบนี้อีกจะไม่ให้กินขนมแล้วไปหยิบตุ๊กตาตัวนู้นมาหน้าตู้ให้แม่เร็วเอาตุ๊กตามาตัวหนึ่งนู่น ตัวโน้นเสือก รู้อีกนะดันรู้อีกนะ ว่าเป็นตัวนี้อ้าวนั่งลง รู้มาก สวัสดีขออภัยเกือบหลุดว่าเสือก <laughs> ขอโทษนะคะ ห้าห้า นั่งลงรอก่อนรอก่อน รอเลย รอนิ่งๆด้วย อยู่รอรอรอแม่ยังไม่อนุญาตรอรอเฉยๆ รอนะ รอ รอ รอไว้ นั่นแหละเก่งมากพาเพลินเก่งรอให้ยิ้มสวยๆด้วยเก่งเก่งยังเดี๋ยวยังไม่ได้สั่งรออีกนิดนึงอีกนิดนึงต้องโดนบ้าง โอเคกินได้ อืมแล้วก็ไปนอนข้างบนเลย จะทำอะไรก็ทำ ไงหมดสภาพเหรอ นอนอาซ่าเลยเหรอเหรอหมดหมดสภาพเหรอ อาซ่าเลยเหรอ ฮะหมดแรง ดีดใช่ไหม ดีดใช่ไหม อ่ะ เจ้าให้อาซ่าเลย หมดสภาพเพราะว่าเมื่อกี้ ดีดไป ฮะ นอนให้มันสมกับชุดหน่อยสิชุดน่ะ ฮะใส่ชุดซะสวยเลย ฮะแม่ใส่ชุดสวยเลยเนี่ยแม่ปรับขออนุญาตปรับแสงหน่อยอ่ะ <laughs> นอนเกือกกิ้งอยู่กับพี่เป็ด เป็ดเล็กเป็ดใหญ่ อ่ะโอเคโอเคไม่กวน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  อ่ะนอนไปนอนไปนะนอนไปนะเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะขึ้นมานะอ่ะโอเค